หลังจากทีม C เข้าแข่งขันกันไปแล้วนะครับ ทีม B บ้างครับ โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารเอ
นครครับเป็นผู้ ได้เล่นแล้วประปาประเดิมประเดิมแม่แต้มแรกมาเร็วเหลือเกินครับโอ้โห ยี่สิบวินาทีนี้ก็ได้แล้วเอาคืนทันควันหรือเปล่าสำหรับพนมไพร ได้หรือไม่เอาและแม่มีคลุกคลิกก่อนนะ
พนมไพรครับ
เอาโอ้มาแล้วครับพนมไพรขึ้นนำนะครับครับ
ทิ้งแรกลงไปครับ ทีครับเสีย
พนมไพร
แต่ยังหยอดลงไปได้ครับ
โอ้ชักจะไป
ทียาวๆแล้วครับเกมนี้ แล้วมุดหนีเข้าวีไม่ได้ผ่านไปสองด่านแล้ววางลงเรียบร้อยครับ เอาครับ มุดมาจังหวะนี้กิดขวางไว้อยู่ยังเก็บบอลได้แล้วขึ้นมาอีกทีก็เรียบร้อยครับ
เป็นทางพนมไพรครับ
โรงเรียนจากร้อยเอ็ดที่เขาเก็บชัยชนะในนัดแรกมาครับ โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารเอ และคู่แข่งของเขาไม่ใช่ใครที่ไหนครับกองเชียร์เยอะที่สุดในที่นี้ครับ โรงเรียนอัสสัมชัญนครราชสีมาซี
แล้วส่งให้เพื่อนตัดในลูกนี้โอ้โหฟาวก่อนเลยครับนะครับชนะแก่นนครวิทยาลัยบีครับ
น้องคาวี ยิงลูกโทษลงไป
คำนี้ เป็นคะแนนครับครับ เป็นคะแนนครับ
เอาคืนบ้างครับ
ราชตะครับอัสสัมชัญโคราชครับ เปิดปืนขึ้นไม่ลงแล้วคาวีขึ้นอีกโอ้โห
โอ้โหคาวีอีกแล้วครับ
ชันโคราชชุดนี้โอบาอีกหนึ่งบล็อกครับคาวี
คาวีคามืออีกแล้วครับ ดักไหม คาวีโพสเทขอบอลนะฮะ ยิงแมตช์อีกไหม ได้ฟาวล์ลงอีกแล้ว
นั่นไงครับ ลูกแถมครับ
ยิงลูกโทษครับน้องคาวี ลงไปอีกหนึ่งลูกเป็น
โอ้โห
สิบสามต่อสี่
ครับ
ชนะไปด้วยสกอร์ สิบสามต่อหก นะครับ
ก็ทำให้พนมไพรผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับของสาย L ครับ